สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม NFT ที่ชื่อว่า Cryptoplanes ครับ เจ้าของเดียวกับ Cryptocar นั่นแหละครับ เกมนี้จะเป็นเกมในสไตล์ที่คุณจะสะสมเครื่องบินของคุณออกไปทำโหมดต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นต่อสู้กับระบบคอมพิวเตอร์ ต่อสู้กับเพื่อนของคุณ หรือแม้กระทั่งการต่อสู้กับรถที่มาจาก Cryptocar ครับ รายละเอียด detail จะเป็นยังไงเกมนี้น่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ Cryptoplanes ครับ เรียกว่ามาแบบสดๆ ร้อนๆ แล้วก็เซอร์ไพรส์กันพอสมควรนะครับ เพราะว่าจาก Cryptocar ที่หลายๆ คนคิดว่าจะรอดหรือไม่รอดจะไปหรือไม่ไป เพราะว่ายอด Turnover ค่อนข้างนานเนาะกว่าที่คุณจะคืนทุนนะครับ ก็หลักเดือนขึ้นไปแล้วล่ะ ใครที่สะสมตัวละครหรือตัวรถในเกมนั้น ก็คิดอยู่ว่าระบบอูมามันจะเป็นยังไง จะมีการเดินก้าวหน้าไปทางไหนอีก อยู่ๆก็มีการเซอร์ไพรส์ครับในการประกาศ Cryptoplanes ขึ้นมา เป็นระบบ Metaverse เกี่ยวกับ Crypto City ของเขา ที่จะเอา 2 ตัวนี้มารวมกัน รวมไปถึงการเปิดหนทางที่จะไปสู่ในเกมสายคริปโตต่างๆด้วยนะ ตัวนี้ก็เลยน่าสนใจมากครับ ผมคิดว่าตัวนี้ไม่รู้นะว่าตัว gameplay จะปังหรือไม่ปัง แต่ที่แน่ๆคนเข้าเยอะแน่นอนครับ อันดับแรกคือคนที่ตกรถจาก Cryptocar ด้วย แต่ที่ 2 คนที่สนใจรายได้หรือรายละเอียดเกี่ยวกับเกมนี้เข้ามาด้วย มันจะทำให้ฐานผู้เล่นทั้ง Cryptocar และ Cryptoplanes โตขึ้นไปควบคู่กันครับ แต่ตัวเกมตัวรายละเอียดเกม ตัวราคาเหรียญตัวนี้ยังไม่ทราบนะครับ แต่กระแส FOMO มาแน่นอนละ เรามาดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของเขาก่อนละกันครับ กับเจ้า Cryptoplanes นะ รูปแบบ gameplay ครับ มี 3 ส่วนคือระบบ Training ระบบ PVC ระบบ PVP ในการต่อสู้นะครับ รวมไปถึงการซื้อขายในตลาดกลาง การอัปเกรดตัวเครื่องบินของคุณ และการต่อสู้ร่วมกับ Ccar หรือนำรถของคุณเนี่ยเอามาในจักรวาลของ Cryptocar ต่อสู้กับ Cryptoplanes ครับระบบตัวนี้ก็ทำได้น่าสนใจแล้วมีการเชื่อมโยงถึงกันนะครับ ซึ่งในอนาคตจากที่ผมบอกไปแล้วนะ เขาวางแผนที่จะทำสู่ Crypto City ครับ จาก Cryptocar ที่มีการเอารถมาไปแข่งกันตามปกตินะ เปิดอู่รถครับ ก็ในอนาคตอาจจะมีการขยาย hangar ของเครื่องบินก็ได้นะ ให้เครื่องบินเติมน้ำมันแล้วเข้าไปต่อสู้ได้นะครับ เพื่อเก็บเงิน แล้วก็เป็นการหมุนเวียนระบบ tokenomics กลับสู่เกมนั้นด้วยนะ ในส่วนของโซเชียลมีเดียการ audit ทีมงานต่างๆ ตัวนี้ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเชื่อถือใน Cryptocar Cryptoplanes เนี่ยแทบจะเหมือนกันละ 99% ละนะ แต่ส่วนหนึ่งครับใน Cryptoplanes ที่เราต้องเตรียมรออยู่ และ Cryptocar ยังทำไม่ได้นะ คือส่วนของการอัปเกรดตัวละคร หรือตัวรถหรือตัวเครื่องบินของคุณครับ ถ้าใครได้ดูคลิปรีวิวเกี่ยวกับ Cryptocar ที่ผมเคยทำไปแล้วนะ ฟังก์ชันของการที่จะเอา spare part หรืออะไหล่ของชิ้นรถ เอามาประกอบพัฒนารถของคุณ รวมไปถึงการสร้างรถใหม่ ตัวนี้เรายังไม่เห็นใน Cryptocar นะครับ และฟังก์ชันนี้มีใน Cryptoplanes ด้วย ซึ่งผมยังไม่ขอการันตีแล้วกันว่ามันจะมาเมื่อไหร่เนาะและสามารถทำได้หรือไม่ เราต้องไปดูกันอีกทีตอนเมื่อเกมเปิดนะครับ และทีมของทีมงานเขานะเขาบอกเลยนะ Create Crypto Car นะครับก็เป็นฟังก์ชันของทีมงานที่ยกขยงมาทั้งหมดเลย รายละเอียดของตัว White Paper ของเขาผมขอพาไปดูในส่วน Roadmap ก่อนนะครับ ซึ่งมาเป็นทีมผู้พัฒนาจาก Cryptocar แล้วที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับการทำงานตาม Roadmap ค่อนข้างเยอะนะ เขาวางแผนอะไร เขาทำแบบไหน ส่วนใหญ่นะครับ เขาสามารถทำตาม Roadmap หรือแผนการที่เขาวางแผนได้ตลอด ในส่วนของ Cryptoplanes ก็คาดว่าน่าจะเป็นเช่นเดียวกันนะครับ ปัจจุบันมี Roadmap ออกมาแค่ไม่กี่วันนะ เรียกว่ารายสัปดาห์ดีกว่านะครับ ในส่วนของเดือนตุลาคมครับ ตอนนี้หลังจากที่เขาประกาศทำ Cryptoplanes ไปแล้ว และการขยายไปสู่ Crypto City ครับ อีเวนต์ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็ในช่วงวันที่ 8 ตุลาคมนะครับ เขาจะทำการ AMA หรือการสัมภาษณ์ในรูปแบบของตัวเกมมากขึ้น รวมไปถึงการกระจายข่าวเกี่ยวกับ Cryptoplanes ครับ ในวันที่ 15 และ 16 ตุลาครับ เขาจะเริ่มส่วนกลางของ IDO ครับ ในการทำ whitelist นะ ใครที่เล่น Cryptocar อยู่ก็จะมี staking pool ที่คุณจะนำเหรียญเจ้า Ccar เนี่ยไป stake เอาไว้เพื่อรุ้นรับสิทธิ์ในการ whitelist Cryptoplanes ครับแล้วก็อาจจะมีรายละเอียดอื่นๆ อีกนอกเหนือจากนั้นนะครับ เราต้องติดตามข่าวสารอีกที และก็วันที่ 16 ตุลาคมครับ จะมีการ unbox NFT ของตัว Cryptoplanes ครับ คือการที่จะไปเปิดกล่องกาชาปองเกี่ยวกับ Cryptoplanes นี่แหละครับ และวันที่ 17 ตุลาติดๆกันเลยนะ จะเริ่มการ list เจ้าเหรียญ CPAN ครับ หรือเหรียญของ Cryptoplanes นี่แหละ เข้าสู่ Pancake Swap การ staking เหรียญ CPAN และระบบอื่นๆ ก็จะตามมาครับ มีการซื้อขาย รวมไปถึง Mobile Application ตัวนี้เขายังไม่ลงวันที่นะ ก็ต้องติดตามมาอีกทีครับว่า Roadmap มันจะเป็นยังไง และอัตราการเจริญเติบโตของเกมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ปัจจุบันยังมีอัปเดตอยู่แค่นี้เกี่ยวกับ Roadmap ครับ รายละเอียดของตัวเกมบ้างดีกว่านะ รายละเอียดตัวเกมของ Cryptoplanes เขาจะก้าวไปสู่ Crypto City Metaverse ครับ ซึ่งจะเชื่อมโยงของเกมของเขามาสู่ในเมืองครับ ตัวรูปแบบของเครื่องบินนะจะมีstatus อยู่ 4 อย่าง คือ Speed Power Air แล้วก็ Fuel แต่อย่างที่เราทราบกันนะ ถ้าใครเคยเล่น Ccar แล้ว status ไม่ได้เกี่ยวกับการที่คุณจะได้เงินมาเลยนะครับ เรียกว่าอาศัยดวงล้วนๆล่ะ ถ้าคุณลงไปแข่งขันหมายถึง Ccar นะ คุณมีรถที่แรงกว่าชาวบ้านเขา คุณก็อาจจะแพ้รถ common ก็ได้ในส่วนของแข่งกับคอมพิวเตอร์นะ มันจะเป็นเหมือนการสุ่มขึ้นมาเนี่ยแหละครับ แต่ในตัวนี้เราก็ต้องไปดูกันอีกทีว่าค่า status ต่างๆ ที่เขากำหนดมาจะส่งผลอะไรบ้างในของ Cryptoplanes นะครับ ฟังก์ชันต่างๆ คุณสามารถ Training Mode ให้เครื่องบินของคุณมีอัตราเลเวลที่สูงขึ้น รวมไปถึงค่าความแข็งแกร่งที่สูงขึ้น มีโหมด PVC ซึ่งคุณต้องใช้ skill ส่วนบุคคลเข้าไปต่อสู้เข้าไปบังคับนะครับ และรางวัลที่คุณจะได้รับมา คือในรูปแบบของเหรียญ CPAN ครับ รวมไปถึง On Air Item ด้วยนะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่า coming soon หรือจะมาอีกในอนาคตนะครับ ระบบ PVP ซึ่งคุณสามารถไปร่วม PVP ได้ตั้งแต่ 2 4 6 คนขึ้นไปแหละ และรับรางวัลมาในส่วนของ EXP ที่จะมาอัปเกรดเลเวลของตัวเครื่องบินของคุณ โทเค็นเหรียญภายในเกมนะครับ รวมไปถึง Material ตัวนี้ที่ผมบอกนะว่าเขาเขียนไว้ใน Ccar เหมือนกันแหละ แต่ยังไม่มีการนำมาใช้งานนะครับ ตัว Seaplane ก็ต้องรอดูนะว่าจะมาใช้งานเมื่อไหร่ครับ และระบบ Plane vs Car Battle ที่คุณจะนำรถยนต์ของคุณใน Cryptocar เข้ามาสู่ในโลกของ Cryptoplane ครับ ระบบฟังก์ชันการอัปเกรดตัวเครื่องบินของคุณนะก็จะมีชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Engine ทางตัว body รวมไปถึงอาวุธ ที่จะมาเพิ่มค่า status ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น speed หรือความแข็งแกร่งของเครื่องบินของคุณ เพื่อนำเอาไปต่อสู้ในฟังก์ชันอื่นๆนะครับ และระบบตลาดกลางที่สามารถแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน ในตัวของเครื่องบิน รวมไปถึงอะไหล่ที่คุณหามาจากในเกมได้ด้วยนะ ความน่าสนใจของเจ้า Cryptoplane นะครับ ผมเรียกว่าเกรดเดียวกับ Cryptocar แหละ ที่คุณจะสามารถเอามาเล่น แล้วก็หาเงินจากเกมได้ครับ แต่หลายๆ คนจะมีพื้นฐานจาก Cryptocar มาแล้วว่าเกมมันมีรายได้อย่างไรบ้าง มีขั้นตอนการซื้อขายเหรียญอย่างไรบ้าง และอนาคตผมเชื่อว่าเขาต้องมีการขาย hangar แน่ละที่ทุกคนจะเข้าไปร่วมประมูล หรือเข้าไปร่วมเป็นหุ้นส่วนต่อ hangar นั้นๆเพื่อเติมน้ำมันหรือเพื่อหารายได้จากการประมูลนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า roadmap เขาน่าจะไปในทางเดียวกันเนอะรวมไปถึงการขยายสัดส่วนไปในต่างๆด้วย ในอนาคตเราจะอาจจะเห็น Crypto Train Crypto Truck หรือเป็นคริปโตอื่นๆที่อยู่ในเมืองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จับตามองให้ดีนะ ใน Cryptoplane ผมไม่ได้หมายความว่ามันเกมมันจะดี หรือเกมมันจะปังนะครับ แต่กระแสคนน่าจะมาแน่ละและเป็นเกมที่น่าสนใจอีกส่วนหนึ่งครับยังไงก็ติดตามข่าวสารกันเพิ่มเติมว่า roadmap ของเขาจะมีอะไรบ้างและ IDO ต้องมีการขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังจริงๆในคลิปข่าวรายสัปดาห์แล้วกันนะยังไงฝากกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ